สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาเล่าความฝันของแม่แหววให้ฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ฝันแรกฝันว่าไปขายไก่ครับ ไปขายไก่กับอ่า ไอ้ลูกสะใภ้บ่แม่ ลูกสะใภ้หลานสะใภ้เนาะหลานสะใภ้ครับ
ล้าน
แล้วก็ได้ขายไก่ไปสามชิ้น แล้วก็ลูกสะใภ้บอกว่าสามชิ้นนี่ราคาหกสิบบาท ครับ แล้วอันนี้พ่อแม่แหววขายไปเนาะครับ เขาก็ให้เงินมาหกสิบห้าบาท ครับแม่แหววเลยตีให้ว่าสามหกห้า
หกห้า
หรือว่าเก้าหกห้าเก้าหกห้านี่คือว่าแม่แหววว่าไก่ก็เป็นเก้า
เก้า
ครับ ก็คือเก้าหกห้าเนาะแล้วก็มีฝันที่สองก็คือว่าไปร่วมงาน งานขึ้นบ้านใหม่
จ้ะ
ครับ แล้วก็ไปเห็นเขาขาหมู ครับพอเขาขาหมูปุ๊บแม่แหววก็เลยตี ตีให้ก็คือห้าสี่ศูนย์ครับ กับหกสี่ศูนย์ครับก็คือซื้อขึ้นซื้อลงไว้แม่แหววว่าครับกันไว้เพิ่นว่า
เพื่อไว้หามันขึ้นมันลงจ้ะ
ขอบคุณแม่แหวว ขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของแม่แหววก็จะเป็นการไปขายไก่ปิ้งนะคะ ไก่ปิ้งไก่ย่างกับหลานหลานหลานสะใภ้นะคะ แล้วก็มีคนซื้อไก่ สามชิ้น ลูกสะใภ้สะใภ้บอกว่าสามชิ้นหกสิบบาท แต่ตอนที่ขายไปเนี่ยมีคนค่ะไอคนซื้อเนี่ยเขาเอาเงินมาให้หกสิบห้าบาท แม่แหววก็เลยตีความว่าน่าจะเป็นสามหกห้าเก้าหกห้าแล้วก็ตอนแล้วก็อีกฝันหนึ่งคือมีการฝันว่าไป งานบุญขึ้นบ้านใหม่ ไปงานบุญขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ไปเห็นคนเขาฆ่าหมูตายอ่าพอฆ่าหมูตายแล้วแม่แหววก็แปลว่าห้าสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์นะคะดรแต๋วก็มาแปลความอีกทีนะคะว่าเออไก่ไก่ตามที่แม่แหววบอกไว้ก็คือแปดอ่ะไก่ก็คือเก้าอ่ะพอปิ้งก็คืออาจจะต้องเป็นแปดเนาะแล้วไก่มันตายก็เลยเป็นแปดเก้าศูนย์คือผิดหรือถูกก็ไม่รู้แต่แปลความไปแบบนี้ก่อนแล้ว แล้วก็จะบอกว่าถ้าไก่สามชิ้นราคาหกสิบก็เป็นสามหกศูนย์ถ้าสามชิ้นหกสิบห้าบาทก็เป็นสามหกห้าแล้วในสามหกห้านั้นนะจะจบแค่นั้นก็ได้นะเลข จบแค่นั้นก็ได้หรือไม่ก็จะแปลความต่อไปว่าเออสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเป็นหนึ่งปีในหนึ่งปีนั้นน่าจะมีสิบสองเดือนอ่าแล้วนัก ไก่เนี่ยเป็นนักสัตว์ที่สิบนะคะสิบแล้วทีนี้พอเอาไปย่างพอไปย่างปุ๊บจากที่เคยเป็นสิบเนี่ยมันก็ต้องเป็นพวกสิบเอ็ดสิบสอง มันมันย่างคือมันจะต้องใหญ่ขึ้นไงเนาะ มันก็ต้องใหญ่ขึ้นเป็นสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองมันมีแค่สิบสองนะคะเพราะว่านักสัตว์จะมีอยู่แค่สิบสอง สิบสองราศีนะคะอ่าแล้วทีนี้อีกฝันสองของแม่แหววนะคะก็คือการไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่พอไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่มันก็เหมือนกับว่าอ่า เห็นคนฆ่าหมูฆ่าหมูก็คือหมูก็คือปีสิบสองนะคะนักสัตว์ที่สิบสองนะคะนักสัตว์สุดท้ายก็พอขึ้นบ้านใหม่ก็เหมือนแบบจะขึ้นปีใหม่แบบนั้นเลยนะคะพอจะขึ้นปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่มันก็เลยทำให้เห็นคนฆ่าหมู อ่าเลขสิบสองนั้นนะถูกฆ่าถูกฆ่าสตายเลยนะคะแล้วการฆ่าจนตายเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเออตายตัวหรือไม่ก็ตัวตายหรืออาจจะเป็นเลขสิบสองหรืออาจจะเป็นสองหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าหมูอันนี้ถูกฆ่าซะและอ่าถูกฆ่าตายซะและอ่าฆ่าตายก็หมายความว่า ตายตัวหรือไม่ก็ตัวตายอาจจะเป็นเลขสิบสองหรือไม่ก็สองหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังให้น้ำหนักมาที่เก้าแปดศูนย์แล้วก็เลขสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ